กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Mairoong อีกครั้งหนึ่งก็ในวันนี้จะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะผมก็เลยอยากจะวาดอะไรที่มันเกี่ยวกับคริสต์มาสบ้างแล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ซึ่งรูปที่เราจะวาดนะครับก็คือรูปนี้เป็นรูปเชิงเทียนนะครับ ก็เป็นเชิงเทียนที่อยู่ในช่วงฤดูหนาว เป็นช่วงคริสต์มาสพอดี เรามาดูกันดีกว่าว่ารูปนี้ผมวาดกันยังไงนะครับ มาลุยเลย นะเริ่มแรกนะครับ ผมใช้กระดาษอาเช่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแกรัมแบบกึ่งหยาบนะครับ ก็เป็นแบบบล็อก ทีนี้มาล่างเสร็จแล้วต่อมาเราก็ขึงด้วยนิโต้นะครับ มันไม่ได้ใหญ่มากก็ขึงนิโต้ ทีนี้ต่อมาเราจะใช้พู่กันลงสี background ไปก่อนเลยง่ายๆ โดย background ของเรา พอเราลง background ไว้ได้ลงนิดเดียวพอ หรือแล้วแต่นะครับจะลงนิดเดียวก็ได้ ทีนี้เรามาลงด้วยสี cadmium yellow ก่อน เป็นสีพื้นเนาะ ก็จริงมันเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าผมแนะนำว่าเวลาเขียนอะไรก็ตาม เขียนสีที่มันสว่างก่อน เช่นอาจจะเป็นสีเหลืองก่อน โดยชิ้นนี้ก็ แล้วก็เขียนเงาของแต่ละชิ้นนะครับ อันนี้เริ่มแรกเขียนแบบเปียกบนเปียกก่อนเลย ก็เขียนให้ครบทุกชิ้น เป็นแนวทางไปก่อน เพราะยังไงสุดท้ายอะตอนที่เราวาดมันจริงๆอะเราจะแยกแต่ละชิ้น ต่อมาก็ลงก็ลง ลงไปที่โต๊ะนะครับ ซึ่งตัวโต๊ะอันเนี้ยก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน อาจจะมีเห็นมาว่าเนี่ย แล้วก็ต่อมาก็เขียนกระดิ่ง อันเนี้ยผมลงน้ำไปก่อน เพื่อที่ผมอะจะได้ทำการเกลี่ยสีตรงนั้น เห็นไหมครับ ด้วยสีดำ แล้วตรงนั้นยังเว้นขาวอยู่ เพราะว่ากระดิ่งเนาะมันเป็นของที่เป็นของเป็นแบบมันๆอ่ะ มันวาว ทีเนี้ยก็ต้องเว้นแสงไว้หน่อยนะครับ ก็เขียนไปก่อน ต่อจากนั้นก็เขียนตัวเชิงเทียนก็เชิงเชิงเทียนอ่ะมันไม่ได้ขาวขนาดนั้น ผมก็เลยต้องลงสีเหลืองเข้าไป แล้วก็ตามด้วยตัวไส้เชือกนะครับ ต่อนั้นก็เขียนลูกเบอร์รี่เนาะ มันน่าจะเป็นลูกเบอร์รี่แหละ ก็ลงไปเลยสีแดง จากนั้นก็ลง background ต่อไปเลยก็ลงด้วยผมใช้ cerulean blue ตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวที่ผสมแดงหน่อย เพราะว่ามันอยู่ไกล การที่เราสีเขียนสีเขียวสดอะไปเลยอะมันจะทำให้มันไปแย่งจุดเด่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวที่เบรกด้วยน้ำเงิน แล้วก็เบรกด้วยแดง จากนั้นอันเนี้ยผมมาลงน้ำไปก่อนรอบนึง เอาใหม่นะ อันนี้ผมลงน้ำ ลงน้ำเสร็จปุ๊บ ผมเอาสีเข้มอะลงไปด้านข้างซ้ายขวา อันนี้เป็นวิธีการเขียนแบบเปียก แบบเปียกนะครับ เปียกบนเปียก แล้วก็ไม้ด้วยความที่มันไม่ได้เป็นแบบเรียบ เพราะนั้นเราต้องใส่ให้มันมี detail ด้วย โดยการที่แบบเราแต้มแต้มแต้มสีเข้าไปถ้ามันเกิด texture นะครับ แล้วก็เราก็ลงไปเรื่อยๆเลยให้มันครบชิ้น ซึ่งผมแนะนำเวลาให้วาดพวกเนี้ยแต่ละชิ้นน่ะ ควรจะใช้สีที่เหมือนกัน เพราะนั้นต้องผสมสีทีเดียวให้ได้เยอะๆเลย เอาใหม่นะ มา เราก็ลงไปเรื่อยๆ ก็สีที่ใช้ก็จะเป็นสีจำพวกแดง alizarin crimson indigo ที่เป็นสีเข้มเนาะ แล้วก็อาจจะใส่ raw sienna เข้าไป แต่เนี้ย เออ ทำไมผมถึงต้องเว้น เพราะว่าถ้าผมไปเขียนมันต่อไปเรื่อยๆอ่ะ จังหวะการลงอ่ะ มันจะ มันจะไปคาบเกี่ยวกับอันแรก ซึ่งยังเปียกอยู่ เพราะนั้นผมก็เลยต้องเว้น เว้น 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 เป็นลงแบบ บ้านอันหนึ่ง เว้นอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นการเขียนลายโต๊ะก็ใช้พู่กันเรานี่แหละ เกะเกะเกะ ขูด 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 แล้วก็ เราก็จะลงโต๊ะเคลือบไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อลบรอยที่เราได้ อ่า ขีดสีลงไปนะครับ ที่เป็นสีดำ เป็นการลงคุมไปเลยรอบหนึ่ง และเป็นการลงคุมโดยที่ผมเขียนเงาไปพร้อมกันเลยด้วย อันนี้ อันนี้คือวิธีการวางแผนนะ ดึงกระดาษมันออกมา แล้วก็ ทาน้ำไปรอบหนึ่ง เพราะว่าทำไมผมถึงต้องกลับกระดาษ เพราะว่า เวลาถ้าผมลงสีเข้มอ่ะ สีเข้มอ่ะมันจะย้อยลงมาถูกปะ ทีเนี้ยผมก็เลยพลิกด้านให้ ให้น้ำมันไหลย้อนอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นอันนี้ก็เป็น อ๋อ เชิงเทียนผมอะใช้วิธีการ ใช้กาวกั้นสีน้ำด้วย เพราะว่าไฟมันเด่นเนาะ ไฟมันต้องสว่างจริงๆอะ มัน มันต้องขาว ต่อจากนั้นผมก็ดีดสีครับ อันนี้ก็ขำๆไปเลย ดีดสี ดีดสีไปเลยก็จะเป็นพวกสีดำ สีส้ม แล้วก็สีขาวตอนท้ายเนาะ แต่ว่าอย่าไปดีดมันเยอะ ดีดมันพอประมาณ อ่ะ ทีนี้เราก็เสร็จเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้คลิปนี้เร็วหน่อยเนาะ เป็นคำอวยพรแล้วกัน ให้ทุกคนมีความสุขในช่วงคริสต์มาสนี้จนถึงช่วงปีใหม่นี้แล้ว ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับเราทั้งคู่นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยว ผมใบ้ไว้นิดนึงจะเป็นการเขียนคนแบบกลุ่มใหญ่ๆ จะเป็นการเขียนคนโดยใช้วิธีการจัดองค์ประกอบ ซึ่งผมทำไว้แล้วผมค่อนข้างที่จะภูมิใจกับมันมากๆ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ